ก็ เสร็จแล้วก็ฟัง เรื่องราวของพระพุทธเจ้าห้าร้อยชาติ วันนี้ก็ เล่าเรื่องของ หญิงหาบฟืนได้เป็นพระมเหสี สมัยหนึ่งพระเจ้าพาราณสี ได้เสด็จไปเที่ยวพระราชอุทยาน ได้พบหญิงสาวหาบฟืน ขายคนหนึ่ง ก็ทรงต้องพระทัย ได้ร่วมรักกับหญิงสาวคนนั้นแล้วแล้วถอดธรรมรงค์ วงหนึ่งพระราชทานให้ แล้วตรัสสั่งว่าถ้ามีลูกกับเราในคราวนี้จงขายธรรมรงค์นี้เลี้ยงชีพ แต่ถ้าลูกเป็นผู้ชาย จงนำธรรมรงค์วงนี้กับลูกไปให้เราเราจักตั้งเป็นพระมเหสี ฝ่ายหญิงหาบฟืนนั่นก็ได้ตั้งครรภ์ขึ้น คลอดลูกมาเป็นชาย เมื่อมีอายุ สี่ห้าขวบ นางจึงนำไปเฝ้าพระเจ้าพาราณสีกราบทูลว่า หม่อมฉันนำพระราชโอรสมาถวายพระองค์ ตามที่ทรงรับสั่งไว้ พระเจ้าพาราณสีทรงละอาย จึงตรัสว่าเรื่องนี้เป็นมาอย่างไรเราก็ไม่รู้ นางจึงเล่าเรื่อง หลังถวาย แล้วนำพระธรรมรงค์ของกลางออกมาถวาย แต่ท้าวเธอก็ปฏิเสธว่า พระธรรมรงค์นี้ไม่ใช่ของเรา เด็กนี้ก็ไม่ใช่บุตรของเรา เมื่อนางได้ฟังก็อัดอั้นตันใจ จึงคิดว่า นอกนอกจากความจริงแล้วไม่มีอะไรจะเป็นพยาน จึงได้ พนมมือขึ้นและอธิษฐานจิต แล้วประกาศว่า ขอเทพเทวาทั้งหลาย ผู้มีหูทิพตาทิพย์ จงมาเป็นพยาน ให้แก่ข้าพเจ้า ถ้าเด็กนี้ ไม่ได้เกิดกับพระเจ้าอยู่หัวแล้ว เมื่อข้าพเจ้าโยนขึ้นไปบนอากาศ ก็ขอให้ตกลงมาตาย ถ้าเกิดกับพระเจ้าอยู่หัวจริงแล้วก็ขอให้เลื่อนลอยอยู่ในอากาศ ให้ประจักษ์แก่อำมาตย์ราชเสนาทั้งปวง กล่าวอย่างนี้แล้ว ก็โยนบุตรขึ้นไปบนอากาศทันที บุตรนั้น ก็ได้นั่งอยู่บนอากาศใครๆเรียกก็ไม่ลงมา ต่อเมื่อพระเจ้าพาราณสีตรัสเรียกจึงลงมานั่งบนพระเพลา พระเจ้าพาราณสีจึงทรงรับว่าเป็นพระโอรสของพระองค์ และทรงตั้งหญิงหาบฟืนนั้น ให้เป็นพระมเหสี ทรงตั้งพระโอรสนั้นให้เป็นมหาอุปราช เมื่อพระองค์สวรรคตแล้ว มหาอุปราชก็ได้สืบราชสมบัติแทนต่อไป มาชาติสุดท้าย บุตร หรือพระราชโอรสนั้นก็ได้ เกิดมาเป็นพระเจ้า เรื่องนี้ก็ชี้เห็นว่า ตระกูลบิดา นั้นสำคัญกว่าตระกูลมารดา คือฝ่ายมารดา จะสูงจะต่ำอย่างไร ไม่เป็นไรก็แล้วแต่ ฐานะของฝ่ายบิดา อีกเรื่องหนึ่ง พระมัคคะเทวะเสด็จออกบรรพชา สมัยที่พระเจ้าของเรา เสวยพระชาติเป็นพระเจ้ามัคคะเทวราช อยู่ในกรุง มิถิลา มีพระชนมายุยืนนานถึง สองแสนห้าหมื่น สองพันปีต่อมา วันหนึ่งพระองค์ทรงเห็น พระเกศางอกเส้นหนึ่งจึงทรงสลดพระทัย ให้ช่าง กัลบกถอนเส้นพระเกศานั้นออกถวาย แล้ว พระราชทานบ้านสวยให้แก่นายช่างกัลบก ทรงยกราชสมบัติให้แก่พระราชโอรสองค์ใหญ่ แล้วเสด็จออกบวชเป็นฤาษี อยู่ในพระราชอุทยาน ได้สำเร็จฌานสมาบัติ แล้วขึ้นไปเกิดในพรหมโลก มาชาติสุดท้ายช่างตัดผม ได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ พระราชโอรสได้มาเกิดเป็นพระราหุล พระมัคคะเทวะได้มาเกิดเป็นพุทธเจ้า เอาอีกเรื่องแล้วกันนะ สุขของบรรพชิตกับสุขของนักบวช สมัยที่พระเจ้าของเราเกิดเป็นฤาษีสำเร็จฌาน มีบริวารเป็นอันมากอยู่ในป่าหิมพานต์ อยู่มาคราวหนึ่งเป็นคราวฤดูฝน ได้พาพวกศิษย์มาอาศัยอยู่ใน พระราชอุทยานของพระเจ้าพาราณสี เมื่อสิ้นฤดูฝนแล้ว พระเจ้าพาราณสีก็ได้ขอให้อยู่ในพระราชอุทยานต่อไป ก็จึงได้สั่งให้พวกศิษย์บริวารกลับไปอยู่ในป่าตามเดิม ต่อมาภายหลังมีศิษย์ผู้ใหญ่องค์หนึ่ง ซึ่งเคยเป็นพระเจ้าแผ่นดินมาก่อน ได้มาเยี่ยมอาจารย์ ในเวลานั้นก็พอดีพระเจ้า พระราศีเสด็จไปหาอาจารย์พอดี ศิษย์นั้นก็ไม่ลุกไม่ลุกขึ้นรับได้แต่น้อมเปล่งวาจาว่า สุขติงสุขติงสุขจริงๆพระเจ้าพาราสีทรงนึกพิโรธว่า ฤาษีไม่เคารพจึงตรัสขึ้นว่า ฤาษีองค์นี้เห็นจะฉันอิ่มสบายใจ จึงเปล่งวาจาอย่างนี้ ฤาษีผู้เป็นอาจารย์ จึงว่าไม่ใช่ ที่เปล่งที่เขาเปล่งวาจาอย่างนี้ เพราะเขานึกถึงความสุขในเพศบรรพชิตว่า ดีกว่าความสุขในเพศฆราวาส เมื่อก่อนเขาก็เป็นพระราชาเหมือนมหาบพิตร แต่ในเวลาเขาเป็นพระราชา เขายังไม่มีความสุขเหมือนอย่างนี้ เพราะเขายังมีความกลัวและความกังวลอยู่เป็นอันมาก ธรรมดาผู้ที่ไม่ได้รักษาผู้อื่น และไม่ต้องให้ผู้อื่นรักษาตน ไม่มีความกังวล ใน กามารมณ์ทั้งหลาย ย่อมอยู่เป็นสุข เรื่องนี้ ชี้เห็นว่าสุขของนักบวชที่ไม่ห่วงทางโลก เป็นสุขมาก